เป็นไง ก้อนนี้รอเรือ177นะคะแล้วก็ก้อนใหม่ IC ค่ะเต็มตรงตัวเลย ก้อนใหม่ IC ค่ะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ IC มีแค่3กระสอบค่ะ อันนี้พี่เอามาสอบมาแล้วใช่ไหมโอเค พอตัดแล้วมันใหญ่มากเลยนะโอ้ นี่ความน่ารัก น่ารักทุกกระสอบเลยว่ะ น่ารักทุกกระสอบเลยนะดูดิ อันนี้ Converse ด้วยเหรอ โอ้ยชิม นี่ลูกค้า เอาเบอร์1เกรดเอมาจัดให้เนี่ย
แบรนด์น้องเก่า
แบรนด์น้องเกาก็เยอะนะ ดูสกรีนนะ ดูปักดูฟอนต์นะ บอสตัน
ตัวใหญ่ลูกค้า
นี่ตัวนี้เราเจอใน อะไรนะเมื่อกี้ ด้วย เจอด้วย ปักฟูบ้า อะไรอะแคลิฟอร์เนียงานปัก อันนี้น่าจะพี่ทอมไหมอ๋อพี่ฟินล่า
พี่ฟิลล่า
พี่ฟินงานปัก โอ้ย สวยอ่ะ
มีพูดไม่ติดมาตัวนะครับ
โอ้ยสวยมากเลยเต็ม
ตัวใหญ่
นี่ก็สวยว่ะ สกรีนไม่แตกนะพี่นะ ฟูแฮมนะคะ
ยิ้ม
น่ารักมากเลยตัวนี้ดูดิ ดูไก่ตัวนี้ดิโคตรใหญ่เลย
เลคูเปอร์
ใหญ่มาก
เลคูเปอร์โอ้ผ้าหนามากเลย
ตัวใหญ่มากเลย สวยๆโดนๆเลย
งานปัก
นิวยอร์ก ดิกกี้ ดิกกี้นี่ ใช่ใช่
ดิกกี้
ฟิลล่า มาทุกสอบอ่ะดิกกี้อ่ะ
ฟินล่า
โหน่ารัก สกินเต็มมาก ขี่นับ เรียบๆก็ GR นะเขาก็มี สามสี
สกรีน
ตัวใหญ่ แบรนด์เยอะปักฟอนต์สกรีนเต็ม ครบครบครบครันเนี่ยความตัวใหญ่นะ
ฟรูมา ไนกี้
แดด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 
โอ้แดดตัวนี้เท่
เท่อะ โอ้ย จิบจิบจ้ะโอ้ยสีตกใส่นิดนึงอ่ะ แต่ตรงนี้เต็มอ่ะ โอ้มา นี่ โคคาโคล่า เขาไม่มีขายนะ มัน มีเฉพาะช่วงเทศกาลเท่านั้น This is never that นี่หว่า <laughs>
ตัวเล็ก
เออ ผ้าหนามากเลยอ่ะ ผ้าหนามากเลยนะ
ผ้าหนัก
หนังมากเลย
หนา
ดูดิ นี่ตัวใหญ่มาก อ่ะ เออ
แผ่นอะไรนะแผ่น
แผ่นคัด เอาไปไอ้กำจัดขุยซะหน่อย
นี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ อุตส่าห์ดีใจ
<laughs> เหมือนเฉยๆ This is never that สวยเมื่อกี้
ใน พาสเทล
โอ้แต่ว่าพวกงานแบรนด์กีฬาก็เยอะนะ
นิว บาลาน
แบรนด์กีฬาก็เยอะ โอ้ นี่งานปักอีกตัวหนึ่ง โอ้ให้พี่เฟรมเลย ปักยังหล่อเลย ซิปครึ่งหนึ่ง ส่วนใหญ่มันก็ขายได้หมดอ่ะพี่ งานที่มันแบบว่าจะเสียหรือจะคัดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ มันน้อยนะคะ ลูกค้าก็
แก๊ปป้า
ไปแยกหัวผ้าเอา จิ๊บพี่จิน ผ้าพื้นก็ ออกเป็นแบรนด์พวกแบบท็อป 10 พวกอะไรอ่ะ จะดูหน้ากล้องพี่ปูหน่อยเลยมันค้าง ฝั่งนั้น หน้ากล้องฝั่งนั้น ค้างไหม นี่แบรนด์นี้ก็ใช่นะเป็นฟัก ฟัก โอ้ปักอกเยอะว่ะ
โอ้งานปัก
เฮ้ยกระหัด
คาฮาร์ดก็มา
โอ้โห โอ้ป้ายเต็มเลย เอ้ยป้ายเต็มเลยว่ะ Made in USA
งาน US
มาอยู่ในนี้ได้ไง นี่ใบเทานะ การ์ดใส่ประมูลไม่ยั้งอยู่นะ
ฮาร์ดแพงมาก
USA อ่ะ
แพงมาก ค่าฮาร์ด
อยู่ Uniqlo
ไนกี้
เนี่ยดูติดพื้นเนี่ยพี่ดูดิมา ตัวใหญ่
นี่ใช่ไหมบอกแล้วมันต้องคู่กัน
ตัวใหญ่
กี้
มา Discovery ก็มานะ รื้อมาเลยตอนนี้ อ่ะให้พี่ฟิล์มไป โอ้ตัวนี้ก็มาพี่ฟิล์ม
เป็นละ
ราด
แบรนด์น้องเก่า
โอ้ยน้องหมา น้องหมา
ฟรอนต์
หัวก็เยอะนะจ๊ะ ไหนดูดิ
ตัวใหญ่นะ
งานอะไรวะ
Made in Korea.
อยากได้ก้อนไหนก็ จัดไปนะพี่นะ Yes ชอบรหัสไหนก็จัดไปแล้วพี่นะนี่เปิดให้ดูกันหมดละ ที่เราโปร 4,900 ไหนกี้ป้ายเต็มป้ายแท้ นะ เป็นล่าเป็นล่า อันนี้เหรอเกส สปอร์ตกระดุม
Top 10 เรียบ
New Balance